ดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผม มาเยาวราชซอย 19 นะครับนี่ครับ ตรงแยกราชวงศ์นะครับเพื่อนๆ นี่คือบรรยากาศ ในช่วงโควิดนะครับ อาจจะดูคนเดินน้อยนะครับเพื่อนๆ วันนี้มาแวะมาร้านพี่มนัสนะครับ ที่ ร้านถักเชือกเทียนนะครับ มาดูบรรยากาศ ช่วงโควิด ว่าเป็นยังไงครับ ก็สอบถามพี่มนัสว่าขายเป็นไงบ้าง พี่มนัสก็บอกว่าพอได้ขายอยู่ครับ เพราะว่าจะส่งทาง ไปรษณีย์ คือสมัยนี้ จะขายส่ง ตามต่างจังหวัดนะครับ พี่มนัสบอกว่า ผมมาถ่ายลงให้เขาก็เลยได้ยอดออเดอร์จากช่อง YouTube นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่สั่งเข้ามาพี่มนัสฝากขอบคุณนะครับ ใครที่มาดูช่องผมแล้วเขาเห็นเขาสนใจเขาก็เลย อยากได้สร้อยถักพี่มนัสนะครับ วันนี้พี่มนัสก็กำลังทำ รู้สึกจะเป็นลายฟันปลาและก็ลายเหลี่ยม แล้วก็มาตีเกลียวนะครับนี่ครับกำลังนั่งถักสดๆอยู่นะครับ ก็มีลูกค้าขาประจำหมุนเวียนมา ให้พี่แก ทำอยู่เรื่อยเลยนะครับ ก็ถือว่า ช่วงวิกฤตโควิด -19 เราก็สามารถเอาตัวรอดได้นะครับ เพราะว่าสมัยนี้ก็ขายส่ง ทางออนไลน์ ไม่เหมือนสมัยก่อนครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนเจอแบบนี้ก็หนักเหมือนกันครับ แต่เดี๋ยวนี้ก็ลูกค้า สั่งมาทาง เฟซทางไลน์บางทีก็ดูจาก YouTube ก็ติดต่อมานะครับ ก็ได้ออเดอร์ ตามต่างจังหวัดครับ ก็เลยพออยู่ได้ครับเพื่อนๆ ถึงเราจะมีวิกฤต ยังไงเราก็พอ อยู่ได้นี่คืองานฝีมือนะครับเพื่อนๆ ถักกว่าจะได้แต่ละเส้นก็ใช้เวลาคนมี ไอเดียดีๆก็จะสร้างสรรค์งานฝีมือได้ไม่สิ้นสุดนะครับ อันนี้ก็เราก็อย่าไปยอมแพ้นะครับบางทีบางคนก็ท้อแท้สิ้นหวังครับว่า โรคโควิดหรือว่า วิกฤตทางเศรษฐกิจมาทีไรก็ท้อแท้กันอันนี้เรายังสู้กันนะครับ เอาพออยู่ได้นะครับเราไม่มีหนี้สินก็พอแล้วไม่ต้องถึงกับร่ำรวยอะไรแต่ เราจะสู้ไปด้วยกันนะครับนี่ครับ นี่ครับใครมีโอกาสแวะมา เยาวราชซอย 19 ระหว่างทาง ถนนไอ้ราชวงศ์นะครับเพื่อนๆ ก็แวะมาคุยกันได้กับพี่มนัสครับ แวะมาอุดหนุนสินค้าได้นะครับ ก็มีอะไรแล้วก็มีหินต่างๆนะครับ เอาไปถักสร้อยได้ หรือเพื่อนๆอยากได้แบบสำเร็จก็มาเอาได้เลย แบบสำเร็จเลยก็มีนะครับ ถัก หรือเราอยากได้อะไรต่างๆ ไว้ไปทำสร้อยเอง ถักเองงานฝีมือ เราก็แวะมาได้ เยาวราชซอย 19 เหมือนเดิมครับ พี่มนัสจะหยุดเฉพาะวันจันทร์นะครับเพื่อนๆ เพราะว่าเขาจะให้หยุด ตลาดทำความสะอาดตลาดนะครับ เฉพาะวันจันทร์นะครับ วันปกติถ้าไม่มีธุระก็มาเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับมีหินมีสร้อยมงคลต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยครับ นี่ครับไม่ว่าจะเป็นหิน ธรวดีหรือว่าลูกปัดต่างๆก็มี เป็นอะไหล่หรือว่าเพื่อนๆอยากขี้เกียจถักมารับไปขายเลยก็ได้ครับ มีทั้งราคาปลีกส่งครับ ก็ถือว่า เป็นงานไม่แพงมากนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีสถานที่ขายก็มารับไปขายได้นะครับ มี พี่มนัสเขาก็จะออกแบบต่างๆไว้ ให้เพื่อนๆมาเลือกหาเลือกชมได้ ก็เยาวราชซอย 19 นะครับ อยู่ตรงติดกับป้อมตำรวจนะครับ หาง่ายครับ นี่ครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาพระศิวะ หรือว่าหินต่างๆก็มี ทั้งแบบยังไม่ร้อยก็มีแบบร้อยสำเร็จก็มี ก็มาเลือกหาดูกันนะครับ นี่ครับดูดิเส้นใหญ่ๆอย่างนี้สวยมากเลยครับ ใครชอบเส้นแบบใหญ่ๆบิ๊กๆอย่างนี้ก็ไม่ควรพลาดนะครับเพื่อนๆมากันได้เลย สำหรับเพื่อนๆคนไหน ที่อยากได้ สร้อยพระสร้อยห้อยวัตถุมงคลต่างๆเป็นงานฝีมือนะครับเป็นเชือกถักล้วนๆเป็นงานฝีมือนี่ไม่แบบตะกรุดก็มีนะครับแบบใส่ตะกรุดก็มี นี่2ชั้น3ชั้นจะชอบแบบไหนครับ แบบเรียบๆธรรมดาก็มี แบบถักเป็นสีสันลวดลายต่างๆหรือว่า3ห่วง เราอยากได้กี่ห่วงก็ได้เพื่อนๆก็ให้เพื่อนๆสั่งมา พี่มนัสก็พร้อมที่จะทำให้นะครับเพื่อนๆนี่ครับ ไม่ว่าจะเป็นวัตถุมงคล หรือว่าหินมงคลต่างๆก็มีให้เพื่อนๆได้เช่าบูชา นี่ครับ เยอะแยะมากมายเลยครับ นี่ถือว่าสินค้าร่อยหรอไปมั่งแล้วนะ เพราะว่าพี่มนัสเขาบอกว่าส่งไปทางเหนือเยอะนะครับ ส่งไปทางเหนือนี่หินธราวดีนะครับ เพื่อนก็เข้ามาดูได้ เนี่ยติดกันก็เป็นร้านสร้อยเลสสแตนเลสแท้ๆเลยนะเพื่อนๆ เนี่ยอยู่ติดกันถ้ามาร้านเดียวก็ได้ทั้งสองอย่างเลย ได้ทั้งงานถักได้ทั้งสร้อยสแตนเลส มีพวกอะไหล่ต่างๆด้วยนะ เพื่อนๆ มาที่นี่ที่เดียวก็ถือว่าครบวงจรนะครับ นี่ครับสวยงามมากเลยครับ พี่มนัสก็จะนั่งถักสดๆไปครับ ถ้าว่างก็นั่งเล่นมือถือไป ถึงแม้ว่าตลาดจะเงียบแต่ว่า เราก็ยังส่งทางไปรษณีย์ส่งทางออนไลน์อะไรพวกนี้ก็ถือว่าไม่เงียบพี่มนัสบอกว่าส่งวันละเป็น 2-3 พันอยู่ครับ นี่แหละครับ คนเราถ้ารู้จัก วิกฤตเป็นโอกาสก็จะสบายแบบนี้แหละครับเพื่อนๆ วันนี้แค่นี้นะครับ มาอัปเดตให้ดู